สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมท่อรีบนะครับ Pipe Dash นะครับ ไม่ใช่ท่อรีบนะ ให้กด กดสกูตเตอร์ไป เอามาเกิดที่ไหน รีบสร้าง เดี๋ยว เอ้า รีบสร้างความยาก โอเค เปลี่ยนภาษาไม่ได้เหรอ อ่าโอ้โอ้ อันนี้ง่ายแล้วนะ ลองเล่น ลองเล่น โห นี่ง่ายจริงนะ ฟรีบี้ อ้าว ฟรีบี้คือง่ายกว่าง่ายใช่ไหม อ๋อเนี่ย อันนี้หนึ่งกะโหลก อันนี้ศูนย์กะโหลก ลองดูดิ โอ้ มัน อ่ะ โห ต้องขยับเลยนี่ ง่ายจัดจัด อันนี้ก็ง่ายไป ความยากยังไงอะปรับภาษาได้ยัง ยัง ตัวแค่ใช้แทร็ก พอเปลี่ยนความยากไง โอ้ หุย กระโดดได้ด้วย อันนี้เหรอ เป็นไปไม่ได้ ทรมาน เป็นไปไม่ได้กับทรมานต่างกันตรงไหน ยุ่งยากอะลองยุ่งยากเลย โห อลังการงานสร้างเหลือเกิน อันนี้มันไม่ใช่เกมธรรมดาละ อันนี้มันหมุนได้รอบเลยนี่ วู้วู้ผ่านจนได้หนอ บ้า ยาก เอายากก่อน ดูโย ปุ๊บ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  ปุ๊บ อะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย ปุ๊บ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  ปุ๊บ หลายใจเมื่อกี้ โอ้ยผมว่าผม จบด่านนี้แล้วปิดคลิปเลยดีกว่า อยากไปอยากไป ต้องทำตามสัญญา คลิปวันนี้ บ๊ายบายครับ เพราะว่าดึกแล้ว กว่าจะถ่าย กว่าจะลงเสร็จก็สามทุ่มอ่ะ บายครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ